สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเอกกี้ซียูกลับมาพบมาเจอแล้วเฮ้ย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 โอ้โหเซโอ้โหเซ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 
ยังอีก
ยังอีกยังอีก
ยัง
ยังไม่วางอีกยังไม่วางอีกเอา FC ทุกท่านมีของลังใหญ่ลังเบลเลอร์มาส่งของเอกกี้ซียูอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็อะไรล่ะเดี๋ยวหากรรไกรก่อนเธอ กรรไกรอยู่ไหนกรรไกรอยู่ไหน
แกหายไปบ่
อยู่ในนี่
พี่
ฮะ
เสาอยู่ไหนนี่
โอเค อ่ะ มีของมาส่งอีกแล้ว เรามาดูกันว่าคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร
พี่ใหญ่แท้
เอา ก็สั่งของใหญ่เนาะ มาดูกันเด้อ FC ว่าเอกกี้ซียูสั่งอะไร เอาแพ็กเกจดีนะ ระวังแตกว่าท่าน เดี๋ยว
ลุ้นลุ้นลุ้น อะไรอ่ะไม่เห็นอะไรเลย อู้ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรได้ไงเดี๋ยวจะจกออกมา
แทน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  เอาไว้ตีหัว
ยังอีกยังอีก
<laughs> เอายัง
ยังมีอีก
แทนแทนแทน
ยัง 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 ยังมีอีก
โอ้นึกว่าของกิน
โอ้แอ
โอ้ย
ไม่มีแล้วหมด สิ่งที่เอกกี้ซียูสั่งมาก็คือนี่ครับ FC เดี๋ยวจะแกะให้ FC ดูเนาะ ว่ามันคืออะไร
แกะทำไม
อะไรกันเนี่ยฮะ
แกะทำไมเนี่ย
เอา นี่ไง แห่นั่นห้องน้ำเราจะมีหลอดไฟแล้วเย้
<laughs> วิ วิวิ
ให้ทายราคาเท่าไหร่ชุดหนึ่งเนี่ย
150ฮะ
คิดไหม
มันสูงหรือมันลง
เอาลงเอาลง
ลงอีกเหรอ เมื่อกี้มันสูงไปใช่ไหม150
ไม่ต้องแกะแล้วเนี่ย
ก็ 90
ใกล้เคียง
อ่ะ
แต่ราคาจริงๆแล้ว อันนี้ รางบวกหลอดนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ FC 67 บาท
อะ
ราคา67 บาท ผมซื้อไม่ได้ซื้อแบบธรรมดาเด้ ซื้อจากนี่เลย
ซื้อจากกำลัง
ไม่ใช่นี่
<laughs> อะไรอ่ะ
โลตัส
โอ้ รู้
ถูก ราคาถูกเลย
บอก
67 บาท มันเป็นหลอด LED พร้อมรางนะครับ
เรียกว่าประมาณ100 กว่าบาท
จริงแต่ถ้าตามร้านค้าก็ประมาณ100 120ประมาณนั้นแหละ ค่อยเดินไปดูแล้วไงไปดูราคาของที่ร้านแล้วก็เลยเปรียบเทียบว่าในออนไลน์อ่ะ อันไหนมันถูกกว่ากันเราก็เลย จ๊ะเอ๋ตรงนี้ แต่ต้องรอไง
อ๋อ
รออย่างน้อย3 วันอันนี้2 วัน ได้ เร็วมากเดี๋ยวนี้การขนส่งเร็วมากแล้วที่สำคัญ ระบบแพ็กเกจอะไรการกระทงการกระแทกเขาดี
เออเออ
ใช่ไหม
ใช่เนาะกลัวหลอดไฟมันจะแตกเนาะ
ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าที่บ้านเราอ่ะ
แล้วเขาห่อไว้
ก็สั่งแบบนี้แหละใช้อ่ะ
อ๋อ
สั่งใช้แบบนี้มันถูกแล้วก็
บอก
ทนด้วย ก็ห้องน้ำเราจะมีแล้วจะมีนี่แล้วเดี๋ยวไปหาดูสายไฟเก่าๆก่อนว่า เอาแบบว่าพอใช้งานก่อนเนาะแล้วสวิตช์ กล่องมีแล้วเหลือสวิตช์ เหลือท่อเดี๋ยวต้อง ไปซื้อท่อแล้ว ซื้อท่อร้อยสายเพราะว่าเราเป็นโครงเหล็กเดี๋ยวมันจะช็อตเอา เนาะ โอ้ยหมาก็ โชว์กันหน้าร้านขนาดนั้นเอา สรุปเอกกี้ซียูก็ได้หลอดไฟแล้ว FC นะครับซื้อมาบนบ้านมันขาดไปเซตหนึ่งหลอดกลมๆนั่นแหละ
อ๋อเออเออ
จะเอานี้ไปเปลี่ยนเลยเป็นหนึ่งหลอด
เออเออเออ
แล้วอันนี้จะเป็นตรงในห้องน้ำเชื่อมใส่ตรงข้างหน้าใช่ไหมทะลุมาถึงข้างหน้าใช่ไหม
แล้วก็ตรงลาน
อันนี้ตรงที่ตากผ้าก็จะพอดี3หลอดเลย
อ่า โอเค เย้
แต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้นะรอสายไฟก่อนและท่อก่อน ยังไม่มีท่อกับสายไฟค่อยว่ากันเป็นทีละ step step เราซื้อของให้มันสะสมรวบรวมกันทีละนิดตอนนี้เรายังมีไอหลอดที่เป็นหลอดเสียบปลั๊กของเจ้าอยู่ใช่ไหมก็มันก็ยังใช้ได้อยู่ มันก็ค่อยๆขยับ
มันสลัวอะไร <laughs> สลอน
จะให้มันไปพร้อมทีเดียวมันก็ เป็นไปไม่ได้เนาะเราก็เอาตามทุนทรัพย์เอาตามเวลาที่มีเอาตาม เงินที่มีเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยว มันก็จะพร้อมเองกำแพงเมืองจีนกรุงโรมเขาไม่ได้สร้างภายในวันเดียวนะ
คุณไม่ต้องไปถึง
ไม่รู้เขาสร้างกี่วัน
คุณไม่ต้องไปถึงประเทศจีนแล้วล่ะ เราอยู่นี่คุยกันอยู่นี่
<laughs> ไม่ เล่าให้ฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยิ่งใหญ่อะเขาไม่ได้สร้างให้มันสำเร็จภายในวันเดียวข่อยสิความหมายข่อยสิประมาณนั้น
อ่า อ่าอ่า เออ
ข่อยไม่ได้จะพาเจ้าไปประเทศจีนหรอกจะไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก เขาเรียกว่าคำเปรียบเปรยคำพังเพยอะไรแบบพวกนั้น กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวก็เป็นการให้เรา ให้กำลังใจหันละเอาว่าต้องอดทนเนาะเอาคลิปนี้เอกกี้ซียูและคุณปุ้ยสี ซีปุ้ยยี่ซียูเนาะนะครับก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม